ยาดมหงส์ไทยก่อตั้งมาเกือบ 20 ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาโตได้ถึงขีดสุดในช่วงปี 2564 ซึ่งตรงกับช่วงขาลงของภาคธุรกิจใน segment อื่น เพราะว่าการทำงานที่ไม่เคยหยุดทำให้ในปี 2566 ยาดมหงส์ไทยมีรายได้แตะ100 ล้านบาทเป็นครั้งแรก เจ้าของหงส์ไทยบอกว่าหลักในการทำธุรกิจคือการใช้เงินสด 100% ไม่กู้ ไม่เป็นหนี้ และคิดถึงพนักงานให้มาก เพราะว่าถ้าหากไม่มีหนี้ต่อให้ในอนาคตต้องเจอวิกฤต ยังไงก็ยังมีความมั่นคงสำหรับเป้าหมายในปีนี้ไม่มีและไม่เคยตั้งเป้า รวมถึงไม่เคยกดดันพนักงานในเรื่องของตัวเลข และไม่เคยเปรียบเทียบกับแบรนด์คู่แข่ง รวมถึงยังไม่มีแผนจะเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือว่าขายหุ้นในเร็วๆนี้ น้อยคนนักจะไม่รู้จักยาดมหงส์ไทย ยาดมที่มาพร้อมรูปทรงกระปุกสีเขียวฉลากสีเหลืองสะดุดตา ทั้งยังสร้างการจดจำจากการเป็นผลิตภัณฑ์ยาดมหมักเจ้าแรกๆในไทย แต่ก็ไม่ได้ปรากฏแน่ชัดว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ยาดมหงส์ไทยเข้าไปนั่งในใจคนไทยจนเกิดการบอกต่อแบบปากต่อปาก ธีรพงษ์ระบือธรรมผู้ก่อตั้งยาดมหงส์ไทยได้บอกกับกรุงเทพธุรกิจว่าช่วงที่เริ่มผลิตไม่ทัน เกิดขึ้นระหว่างวิกฤตแพร่ระบาดใหญ่จากไวรัสโควิด -19 ขณะที่สังคมหยุดชะงัก การลงทุนในภาคธุรกิจชะลอตัวลง เพราะสถานการณ์ที่เปราะบาง หงส์ไทยเลือกเดินสวนทางกับความเชื่อณเวลานั้น ความสำเร็จที่ทุกคนเห็นในปัจจุบัน จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการทำงานอย่างหนักและไม่เคยหยุดนิ่ง กระทั่งทุกอย่างผลิตดอกออกผลในปี 2566 บริษัทสมุนไพรไทยหงส์ไทยจำกัด มีรายได้รวม 350 ล้านบาท ซึ่งเป็นครั้งแรกที่บริษัททะยานสู่หลักร้อยล้านได้สำเร็จ แต่ถึงอย่างนั้นธีรพงศ์ก็บอกว่าหากย้อนดูเฉพาะตัวเลขกำไรสุทธิเพียงอย่างเดียว จะพบว่าไม่ได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ เพราะเมื่อทำสูตรยาดมให้หอมนาน กลิ่นยังคงสภาพเดิม ผู้บริโภคก็ไม่จำเป็นต้องซื้อบ่อย แม้กำไรจะน้อย แต่สิ่งที่ได้มาทดแทน ก็คือคนใช้กันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทำให้เกิดความผูกพันระหว่างแบรนด์และผู้บริโภค ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่จะสร้างขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน จนถึงปัจจุบันเจ้าของยาดมหงส์ไทยบอกว่า สินค้าผลิตทุกวันแทบไม่มีวันหยุด ตัวที่ขายดีที่สุดยังเป็นยาดมสมุนไพรสูตร 2 หรือยาดมกระปุกเขียว ซึ่งทุกวันนี้ผลิตสินค้ามากถึง 4 ล้านชิ้นต่อเดือน แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ เพราะทุกล็อตขายหมดเกลี้ยงไม่มีสินค้าค้างสต็อก เรียกว่าผลิตวันนี้พรุ่งนี้ของหมด และที่สำคัญทั้งหมดเป็นการผลิตเพื่อขายในประเทศเท่านั้น สำหรับในต่างประเทศยังไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าแค่ขายในประเทศไทยก็ยังไม่เพียงพอ สำหรับเป้าหมายในปีนี้หลังจากที่ผ่านมาทำรายได้ทะลุหลักร้อยล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แบรนด์ก็ยังไม่เคยคิดว่าบริษัทต้องอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในตลาด โตกี่เปอร์เซ็นต์ ทำรายได้สูงกว่าปีก่อนๆมากน้อยแค่ไหน แถมยังไม่เคยตั้งเป้าเรื่องตัวเลขกับพนักงาน และยังมองว่าการพูดเปรียบเทียบกับคู่แข่งรายอื่น จะยิ่งทำให้พนักงานรับสารที่ไม่ดีเข้ามา มีมุมมองที่เปลี่ยนไปกับแบรนด์อื่นๆ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก ทั้งนี้ยังมองว่าแบรนด์ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดมีสภาพแวดล้อมที่ดี ส่วนเรื่องตั้งเป้ายอดขายไม่เคยคิดตั้งเป้าเช่นกัน เพราะระหว่างทางทุกคนเห็นพร้อมกันอยู่แล้วถ้าพนักงานเพิ่มขึ้นก็แปลว่าผลิตได้มากขึ้น ถ้าเงินเดือนเยอะขึ้นก็แปลว่ารายได้เพิ่มขึ้นเช่นกัน นอกจากนี้ยังเปิดเผยว่าการใช้เงินสดจะทำให้บริษัทมั่นคง เพราะไม่มีหนี้จึงไม่ทำให้สั่นคลอน ถ้ากู้มาแล้วเกิดเหตุไม่คาดคิดปิดหนี้ไม่ได้ จะทำอย่างไร เป็นสิ่งที่คนเป็นผู้ประกอบการต้องคิดให้ถี่ถ้วน ส่วน pain point เรื่องไส้ยาดมหล่นจากกระปุกธีรพงษ์เผยว่าตั้งแต่ต้นปี 2568 จะเป็นล็อตใหม่ทั้งหมด ปรับรูปแบบการเย็บตาข่ายไส้ยาดมเป็นทรงสี่เหลี่ยม เพื่อให้ยึดกับตัวกระปุกได้แน่นหนามากขึ้น รวมถึงด้านบนจะมีตะแกรงติดทับอีกชั้น ปัจจุบันพนักงานหงส์ไทยมีทั้งหมด 600 กว่าคน ประมาณ 300 คน อยู่ที่นี่มา 5-17 ปีแล้ว และมีราวๆ 150 คน ที่ทำงานกับหงส์ไทยเกิน 10 ปี หนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้แบรนด์ไม่ต้องการเป็นหนี้ เพราะมีพนักงานอยู่ในสมการเสมอ หากในอนาคตเกิดวิกฤต ไม่ใช่เจ้าของที่เดือดร้อนคนเดียว แต่พนักงานจะพลอยเสียหายไปด้วย ดังนั้นในฐานะเจ้าของก็ไม่สามารถทอดทิ้งคนเหล่านี้ได้ ดังนั้นจะทำอะไรก็ต้องคิดเผื่อพนักงานให้มาก